ไอเดียดี
นี่ ไม่หนีไม่หนี
เพราะคอนโดที่ที่บอกมีปัญหาเรื่องจอดรถไงแล้วแบบ ไป สวยเยี่ยมเยี่ยม
แต่ว่าตอนเช้าก็ต้อง โดนนะ
โอ้โหเฮีย
นี่นะ มาจุพัก
สวยว่ะสวยว่ะ
ขอแม่งออก
ไม่ต้องโดน
แต่ว่าเป็นสีแดง
ดี ผมกริ๊งอ่ะ
สวย
เออ มา นี่หาย เฮ้ย ขึ้นลงว่ะ ได้ไงวะ
ขอแรงกว่านี้ครับ
มันอะไรอะไรนะ
โดนนะ
อะไรนะ
โดนดิ โดนผลไม้เนี่ย ทุกตอนยี่ห้อทุกตอนแต่คนทุกวันคนอีกที ตอนคน คน
ไอ้ไอ้
อุ้ยโดนตันตันไอ้คนนี้ ไม่มันไม่ ไม่เป็นไร
มันมีช่วงหนึ่งรถมีช่วงหนึ่งรถ
แรงดีก่อน
ไม่ได้ทำ ออกแนวแบบว่า เออออกแนว
พวกสติแหว
เหมือนน้ำแข็งซาร่า ซาร่าก็เป็นคน
ปกติปกติ
ใช่คือราคาพอ คอลเลคชัน จะบอกว่าคอลเลคชัน
โอ้โห เฮ้ยโอ้ยทำไมเนี่ยยอม
ราคา
สวยมากสวยมาก อยู่เดี๋ยวนะ โดนดิ
เฮ้ย ไม่ลงได้วะ เห็นแม่งไม่ขึ้นเลย
เขาไปตีบอลที่แบบ แล้วไม่ตี สองคนไม่สามคน
เออหรือไปดิ
เท้าติด
สวย
ตีได้เดือนหนึ่ง
โย สวย โทษโทษโทษ โอ้ สวย ไอ้เหี้ยลงพันกันวะ ออกว่าพี่
ออกไหม
โอเคแล้วครับ